คุณกำลังมีไอเดียดีๆสำหรับพัฒนาประเทศด้วยดิจิทัล แต่ไม่มั่นใจว่าจะยื่นขอทุนอย่างไรให้ได้ผลใช่ไหม วันนี้เรามีเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเขียนโครงการให้ปัง และผ่านการพิจารณาอย่างมืออาชีพ ก่อนอื่น คุณต้องศึกษากรอบนโยบายของกองทุน โดยแบ่งเป็น เจ็ด ประเภทดังนี้ หนึ่ง Digital Manpower การศึกษากับคนรุ่นใหม่ในยุคดิจิทัล สอง Digital Government and Infrastructure รัฐบาลดิจิทัล สาม Digital Agriculture เกษตรเชิงรุกด้วยนวัตกรรมดิจิทัล สี่ Digital Technology เทคโนโลยีดิจิทัลในโลกอนาคต ห้า Digital Health เทคโนโลยีสุขภาพ หก Digital Security ความปลอดภัยในโลกดิจิทัล เจ็ด Digital Environment ดิจิทัลรักสิ่งแวดล้อม โปรดติดตามกรอบนโยบายในแต่ละปี และตรวจสอบให้แน่ใจว่าโครงการของคุณสอดคล้องกับหนึ่งในด้านเหล่านี้ การยื่นคำขอทุนต้องทำตามขั้นตอนที่กำหนด ส่งแบบคำขอผ่านเว็บไซต์ ดี อี ฟันด์ ดอท โอ เอ็น ดี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภายในระยะเวลาที่กำหนด หลังจากนั้นคุณต้องเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน เช่น แบบคำขอรับทุน เอกสารประวัติผู้รับผิดชอบ หนังสือยินยอมจากหน่วยงานร่วมดำเนินการ ใบเสนอราคา สำเนาหลักฐานที่แสดงถึงวัตถุประสงค์ ข้อบังคับ หรือระเบียบขององค์กร และคำรับรองของผู้ประสงค์ขอรับการส่งเสริมสนับสนุนเงินจากกองทุนเป็นต้น และโปรดอย่าลืมติดตามระยะเวลา เพราะทุกขั้นตอนมีกรอบเวลาอย่างเคร่งครัด แล้วอะไรที่ทำให้โครงการของคุณผ่านหรือไม่ผ่าน โครงการที่ชัดเจนมีวัตถุประสงค์ตรงกับนโยบาย มีแผนงานและงบประมาณที่เหมาะสม ผ่าน ข้อมูลไม่ครบถ้วน เอกสารขาด และไม่สอดคล้องกับเป้าหมายกองทุน ไม่ผ่าน ส่งแบบคำขอรับทุนภายในระยะเวลาที่กำหนด ตรวจสอบให้เสร็จภายใน สิบห้า วันหลังยื่น และจัดส่งเอกสารแก้ไขภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้ง ผ่าน เอกสารไม่ครบถ้วน และไม่ได้ติดตามระยะเวลาสำคัญ เช่น ส่งเอกสารเกินกำหนด เจ็ด วันหลังจากการแจ้งเตือน ไม่ผ่าน คุณสมบัติครบถ้วน เช่น ผู้ขอรับทุนแบ่งเป็น สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง หน่วยงานรัฐ เช่น รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน สอง เอกชน เช่น มูลนิธิ สมาคม นิติบุคคลที่มีตัวแทนสัญชาติไทย สาม บุคคลทั่วไปที่มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ผ่าน นักเรียนหรือนักศึกษาในสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนของวิชาหรือคณะในสถานศึกษา ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก อยู่ระหว่างถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ เป็นบุคคลล้มละลายทุจริต คนไร้หรือเสมือนไร้ความสามารถ ไม่ผ่าน เตรียมตัวให้พร้อม ยื่นคำขออย่างถูกต้องและครบถ้วน คุณเองก็มีโอกาสได้รับทุนไปพัฒนาโครงการของคุณให้เป็นจริง ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมและดาวน์โหลดเอกสารได้ที่เว็บไซต์ ดี อี ฟันด์ ดอท โอ เอ็น ดี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช